ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเธอซื่อสัตย์ ถ้าเธอไม่เคยหลายใจ ฉันคงไม่ทำนิสัยน่ารำคาญน่าเบื่อ อย่างนี้จากคนที่เคยนิ่งเฉย
นิ่งเฉยทำไมหรอ
หง
อ่ะดูต่อจ้ะ
ฟ้า เมื่อยลา
โอ้ยกูเลยขำหงฟ้าว่ะ
บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มา
จะไหวเหรอ
acting คือมาแรงมาก
แม่โตมากับตลาดล่างนะยะ
จัดหนักจัดเต็มจ้ะ
ตลาดนัดเฟิร์นก็เดินมาแล้วค่ะ
นี่ มึงเป็นเชี่ยอะไรฮะไอ้เฟิร์น แกเนี่ยนะระดับนางพญาเนี่ยนะจะลงมาเหยียบคนให้จมดินอย่างนั้นเหรอ หรือว่าแกเป็นนางพญากลวงที่กลัวว่าแบมแบมจะไปเทียบชั้นแกใช่ไหม
นำหน้าอย่างมันเหรอคะจะมาเทียบกับเฟิร์นได้คนอย่างเฟิร์นไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น
ดูดวงตาจะถลนจะแดกกูเหรอฮะ
ฟ้ามืดกะคงบ่โดน เห็นสนตาเว้นยามเศร้า น้องเอ๋ยเศร้าสาอย่างเหงา ถ้าเขาบ่ฮักอย่าฝืน ปิดสากอกน้ำตา ที่มันหัวออกวุ่นวุ่น ไปแล้วเขาคงบ่คืน อย่าฝืนให้เสียเวลา
อย่าห้ามน้องขออายจ้าเมื่อนี้ขอขาดผ้าเขา ทำโทษหัวใจเนาเนา ที่หักเขา บ่มืนตา ขออักอยู่ผู้เดียวให้คนอื่นสมน้ำหน้าเอาหมอนข้างต้องน้ำตาเพื่อว่ามันสิดีขึ้น เป็นบทเรียนราคาถึกสอนใจคนฝึกให้มันจืดจำว่าไอ้นั้นแค่มาหักคำคำแล้วไอ้ก็ไป
ทิ่มน้องไว้ตรงนี้ละ ทิ่มน้องสาบ่เป็นหยังอยู่ได้ ให้อายไป กับคนที่เขาพาอายไปได้ต่อ ก็